ข้างๆดาวเรืองดาวกระแจกดาวกระจาย มีหลายชื่อ
ดีค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆเนาะ
พระอาจารย์ครับนิมนต์บรรยายชื่อวัดอะไรครับแนะนำหน่อยครับ
อ๋อ นี่เป็นจริงๆมีหลายชื่อครับ ได้3ชื่อ ที่แรกจะคือเป็นดำริของหลวงพ่อยอดครับ หัวหน้าพระธรรมทูตองค์ก่อน ก็คือจะให้โยมคือที่อาวุโสหน่อยหรือว่ามาไหว้แค่หลวงพ่อนำได้เข้าผ่อนคลาย เพราะว่าจะมีปัญหาการเข้าห้องน้ำระหว่างทาง
อ่าอ่าอ๋อ
เดิมจะชื่อว่าโรมณียสถานภูริปาโล แต่พอดี
โรมณียสถานภูมิปาโล
ใช่ครับแต่พอดีไอ
ครับผม
คณะพระธรรมทูตแล้วก็หลวงพ่อพรหมวชิรญาณท่านมาเห็น ควรจะตั้งชื่อให้มันเหมาะสมกว่านี้ขึ้น คืออัปเกตก็เป็น พุทธสถานธรรมิกราช
พุทธสถานธรรมิกราช
แต่ว่าล่าสุดที่ตั้งเป็นทางการคือวัดนวมินทรธัมมิกราช
วัดนวมินทรธัมมิ
ธรรมิกราชครับ
ราช
คือธรรมะของราชานวมินทรรัชกาลที่9
อยู่ในเขตอะไรครับ
วัด เขตของนาวาด้ารัฐพิหารประเทศอินเดียเป็นนาวาด้านะครับนาวาด้า
เป็นเมืองครับนาวาดาชื่อเมืองอะไรครับ
ตรงนี้เป็นในเมืองฮิซุอะครับฮิซุอะ ครับผม <laughs> ก็ในดำริตรงนี้ก็คือส่วนที่สร้างเสร็จไปแล้วจะเป็นห้องน้ำครับด้านนั้นครับ
ห้องน้ำ
แล้วก็เป็นโรงฉันแต่นี้กำลังขึ้นโดมอาคารให้โยมคือจะอำนวยความสะดวกสำหรับคณะที่จะมาไปขึ้นเขาแต่เช้าๆเพราะว่ากว่าจะออกจากกยาได้จะเลทจะช้า แต่ถ้าออกมาแต่เช้าสักตี 4แล้วมาทานที่นี่แล้วก็จะได้ขึ้นเขาตอนเช้าทำกิจกรรมอีกยาวเพราะบางคณะนี่จะยิงยาวไปไวสาลีเลยซึ่งจะต้องใช้เวลาเก็บ เพราะบางทีถ้าไม่ทันก็จะค่ำไปแล้วก็เพลียไปอีก เป็นว่าลำบากคณะก็เลยมองตรงนี้ก็เป็นที่สัปปายะอีกทีหนึ่ง
ครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> ครับ